หนึ่งเครื่องมือที่อยู่ใกล้ตัวเราและมีพลังในการสร้างความสุขให้กับตัวเรานะคะ แต่หลาย ๆ คนเนี่ยกลับไม่เคยนำมาใช้เลยนะคะ นั่นก็คือพลังในการ romanticize สิ่งเล็ก ๆ น้อย ๆ ในชีวิตเรานั่นเองค่ะสำหรับคำว่า romanticize นะคะเราว่าหลาย ๆ คนน่าจะเคยได้ยินมาแล้วแหละ ไม่ว่าจะเป็นแบบใน entertainment ในรายการในเรื่องของข่าวอะไรเงี้ยก็มีนะคะ แต่ว่าบางทีจะถูกหยิบมาใช้ใน context ที่มันเป็นเชิงลบซะส่วนใหญ่เนาะไม่ว่าจะเป็นแบบ romanticize วิถีชีวิตแบบใดแบบหนึ่ง romanticize การเมือง จริง ๆ เนี่ยการ romanticize เนี่ยสามารถทำใน context ของการดูในเชิงบวกได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เราจะพูดถึงในคลิปนี้ค่ะ แล้วการ romanticize คืออะไรล่ะ จริง ๆ แล้วนะคะ การ romanticize ก็คือการทำให้ช่วงเวลาที่ดูธรรมดาธรรมดาดูเป็นกิจวัตรดูเป็นแค่สิ่งหนึ่งที่เราทำอยู่แล้วปกติเนี่ยทำให้เป็นช่วงเวลาที่ดูพิเศษขึ้นมาได้นะคะ จริง ๆ แล้วว่ามันอาจจะอยู่ที่แบบมุมมองทัศนคติ แล้วก็ way ที่เราให้เวลากับการกระทำสิ่งนั้น หรือว่าบุคคลคนนั้นนะคะ และที่สำคัญเลยนะคะ เกี่ยวกับการ romanticize ก็คือเราว่ามันทำให้ชีวิตเรามันดูอิ่มเอมมีความสุขมากขึ้นและโดยรวม เราว่าคือ well being คือสุขภาพจิตอะมันจะดีขึ้นด้วยนะ เพราะว่าจริงๆ มันก็คือทัศนคติเชิงบวกมองอะไรให้มันดูมีความสุขดูง่ายและให้ attention กับสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันเป็น moment เล็ก ๆ แต่ว่ามันน่ารักทำให้ใจฟูนะคะ ก็จริงๆ ใครที่อยากจะหันมาดูแลเรื่องสุขภาพจิต well being แนะนำมากๆนะคะกับ 5 trick ที่เรานำมาฝากกันในคลิปนี้ ในการ romanticize ชีวิตเราให้มันแบบอิ่มเอมมากขึ้นค่ะ ข้อแรกนะคะ ฟังดูง่ายแต่จริงๆ แล้วเราว่ายากอยู่นะ ก็คือการยอมรับความรู้สึกตัวเองค่ะ โดยเฉพาะคนที่รู้สึกว่าตัวเองมีภาพลักษณ์ของการเป็นคนที่ strong ดูแลตัวเองได้เป็นที่พึ่งพาให้คนอื่นเสมอ อันเนี้ยอาจจะเป็นอะไรที่น่าจะยากเหมือนกัน เพราะว่าเราเองก็เคยมีปัญหาเรื่องนี้ในการที่จะแบบว่าปล่อยให้ตัวเองรู้สึกไปกับอะไร หรือว่าความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าอ่อนแอบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแบบความเสียใจไม่ดีพอ หรือว่าความรู้สึกที่มันความรู้สึกลบ แต่ว่าเรารู้สึกว่าจริง ๆ แล้วการที่เราปล่อยให้ตัวเองได้รู้สึก in touch กับความรู้สึกของตัวเองเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากๆที่ทำให้เรายอมรับตัวเองได้ มีความสุขได้แบบระยะยาวและยั่งยืนจริง ๆ เพราะว่าคนเราอ่ะไม่ได้มีด้านเดียวตลอดไป เราไม่ได้ดีไม่ได้เก่ง ไม่ได้แข็งแรงทุกๆวันนะคะ แต่ละคนมี part ในความ strong ของตัวเอง และมี part ที่อ่อนแอต้องการพึ่งพาคนอื่นเหมือนกัน ฉะนั้นเนี่ยในวันที่เรารู้สึกแย่รู้สึกอ่อนแอเราอาจจะปล่อยให้ตัวเองรู้สึกในสิ่งนั้นได้บ้าง เราว่าขั้นตอนแรกในการที่จะยอมรับความรู้สึกตัวเองอะอย่างแรกเลยคือต้องอยู่กับตัวเองก่อน ซึ่งเป็นสิ่งที่เราว่าหลาย ๆ คนมีปัญหานะ เพราะว่าคน DM มาถามเราตลอดเลย คอมเมนต์มาถามเราตลอดเลยว่าทำยังไงถึงจะอยู่กับตัวเองได้ รู้สึกว่าอยู่กับตัวเองไม่ได้รู้สึกเหงา อันนี้เราว่าเป็นเรื่องที่ต้องใช้เวลาสำหรับคนที่เอาตัวเองไปติดกับครอบครัวหรือติดกับเพื่อน หรือว่าติดกับแฟนตลอดเวลาเนี่ยลอง take time ดูสักช่วงหนึ่งเนาะในการที่แบบให้เวลากับตัวเองอยู่กับแค่ความคิดของตัวเอง อยู่กับประสาทสัมผัสของเรา ใครที่ไม่เคยทำนะคะ อาจจะรู้สึกแปลกๆงงๆ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไงจริงๆ คือมันต้องอยู่นิ่งๆเลย ลองดูว่าประสาทสัมผัสของเราทั้งหมดเนี่ยมันเป็นยังไง เรารู้สึกร้อนรู้สึกหนาว ต้องการสิ่งกระตุ้นแบบไหน เราไม่ชอบสิ่งกระตุ้นแบบไหน บางคนชอบอยู่ในพื้นที่ที่เงียบสงบ บางคนชอบอยู่ในอุณหภูมิที่เย็นๆ หรือว่าบางคนชอบอยู่กับกลิ่นหอม รู้สึกผ่อนคลายเมื่อจุดเทียน จุด diffuser หรือเป็นสิ่งที่ต้องใช้เวลาอยู่กับตัวเอง สังเกตตัวเองว่าอะไรที่ทำให้เราแบบ happy จริงๆเนาะ อันเนี้ยถ้าเกิดทุกคนเริ่มรู้แล้วว่าตัวเองชอบอะไรทำให้ขั้นตอนของการ romanticize เนี่ยมันง่ายมากขึ้นเนาะ อย่างเราเองเนี่ยคือสิ่งที่เราชอบจะเป็นแบบอ่ะกลิ่นกาแฟนะคะ เพราะว่าเราเป็นคนที่เรียนที่ออสเตรเลียมา ฉะนั้นเราจะมีความผูกพันกับกาแฟมาก กลิ่นกาแฟเป็นกลิ่นที่เราชอบและเราคิดถึงและเราโหยหาอยู่ตลอดเวลาแม้ว่าเราจะไม่ได้กินกาแฟทุกวันนะคะ ชอบ feeling ของร้านหนังสืออะกลิ่นหนังสือกลิ่นกระดาษอะไรเงี้ยก็เป็นกลิ่นที่เราชอบ อีกอย่างหนึ่งที่ชอบนะคะคือ feeling ของลมที่ปะทะหน้าเวลาเราไปทะเล แล้วก็เสียงของคลื่นทะเลเราว่าอันนี้หลาย ๆ คนน่าจะเป็นเหมือนกันคือรู้สึกผ่อนคลายเมื่อได้ยินเสียงทะเล ฟังเสียง เพราะว่าเสียงคลื่นเราว่ามันมีความแบบ therapy ระดับหนึ่งอะใครที่ยังไม่ได้มีโอกาสไปทะเลนะคะ ฟังเสียงจาก YouTube ก่อนก็ได้เออเป็นอะไรที่แบบถ้าเครียดนะลองเปิดฟังเสียงคลื่น เสียงทะเล เสียงลม เสียงป่าอะไรอย่างเงี้ยใน YouTube คือมีหมดเลยนะ สามารถ search หาได้เลยค่ะ ข้อที่ 2 นะคะในการ romanticize ชีวิตของเรานะคะ ก็คือการสร้าง ritual หรือว่าแบบพิธีกรรมในการ self care ให้กับตัวเองนะคะ เป็นอะไรที่เราชอบมาก ๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ทำง่ายและเราทำอยู่ทุก ๆ วันนะคะ เพียงแต่ต้อง add element ของการ romanticize เข้าไปเท่านั้นเอง จริง ๆ แล้วว่าแต่ละคนนะมี ritual ของตัวเองที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้ว มีสิ่งที่รู้สึกว่าเรา enjoy ในการทำทุก ๆ วันนะคะ การจิบกาแฟจิบมัทฉะตอนเช้าเพื่อแบบ set up ตัวเองให้มี mood สำหรับการทำงาน หรือว่าจะเป็นการแบบอ่ะออกไปเดินสวนสาธารณะนะคะ ออกกำลังกาย สิ่งหนึ่งที่เราหันมาทำมากขึ้นในปีนี้นะคะ ก็คือการ romanticize skin care routine หรือว่า ritual ของเราเอง คือเรารู้สึกว่าจริงๆ element ของการดูแลผิวอะมันมีความ romanticize อยู่แล้วอะด้วยตัวเราเอง คือจริงๆ เราเป็นคนที่ enjoy ในการดูแลผิวมากๆ ไม่ว่าจะเป็น morning routine หรือว่า night routine แม้ว่าเราจะไม่ได้มีเวลาที่แบบแช่อ่างน้ำตีฟอง ไปสปาอะไรอย่างเงี้ย การที่เราได้ให้เวลาในการดูแลผิวของเราที่แบบออกไปเจอทั้งแสงแดดมลภาวะ ไฟสตู คือช่วงนี้ถ่ายงานบ่อยนะคะ ทุกๆวันเลยเราก็จะพยายามให้เวลาในการ self care การเลือกสกินแคร์ก็สำคัญเนาะ เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราจะ enjoy routine ของเราเนี่ยเราต้อง enjoy skin care เราด้วย ไม่ว่าจะเป็นการเลือกแบบสกินแคร์ที่เหมาะสมสกินแคร์ที่มีกลิ่นมี texture ที่ดีที่เราชอบเนาะ เพราะว่าถ้าเราจะ romanticize จริงๆอะเราต้องทำมันด้วยความ joy ฉะนั้น product ที่เราเลือกเนี่ยต้องเหมาะกับความชอบของเราจริง ๆนะคะ และตอนนี้นะคะที่เราใช้อยู่นะคะก็จะเป็นไลน์ของ Vegetology ค่ะไลน์ของเขานะคะ ตอนนี้ที่เราใช้สลับสลับอยู่นะคะ ก็จะมี 3 ตัวด้วยกันนะคะ จะมีตัว Water Essence นะคะตัวนี้ มีตัว Ampoule นะคะ แล้วก็จะมี Sheet Mask ค่ะ อันนี้เหลือตัวสุดท้ายแล้วนะคะ เหลือไว้ให้ทุกคนดูคือจะบอกว่าชอบมากนะคะ เดี๋ยวจะมาทยอยพูดไปทีละตัวละกัน ตัวแรกนะคะ Water Essence ตัวนี้จะเป็นน้ำตบที่ใช้ง่ายมากๆ คืออย่างแรกเกี่ยวกับแบรนด์นี้เลยคือเป็นสไตล์ packaging ที่เราชอบมากๆนะคะ คือตั้งบนโต๊ะเครื่องแป้ง หรือว่าตั้งอยู่ตรง sink ล้างหน้าแล้วรู้สึกว่ามันมินิมอลมินิใจมาก เออทำให้เรารู้สึกว่าการ romanticize skin care ของเรามันเป็นเรื่องง่ายมากๆ คือแค่ดูก็รู้สึกว่า สดชื่นแล้วนะคะ อย่างแรกนะตัว Water Essence คือเนื้อบางเบาซึมง่ายมากๆสำหรับคนผิวมันนะคะ ใช้ได้ทั้งกลางวันกลางคืนเลย น้องไม่ทำให้เหนอะหนะหน้ามันนะ ปีนี้เรามีโอกาสที่ได้ลองสกินแคร์เยอะมากนะคะลายนี้เป็นหนึ่งใน Product ที่เราชอบมากๆ เพราะว่ามันเหมาะกับผิวมันที่อยู่ในเมืองร้อน ใช้ลายนี้แล้วไม่ทำให้หน้ามันเยิ้มแม้ว่าอากาศช่วงนี้จะแบบอุ่นร้อนเหนอะอะไรอย่างเงี้ยสบายผิวนะคะ ใช้แล้วดีมากแล้วอีกอย่างหนึ่งคือสัมผัสกลิ่นอะไรอย่างเงี้ยมันช่วยให้แบบทาแล้วมันรู้สึกผ่อนคลาย ตัวที่2นะคะจะเป็นแอมพูนะคะ ตัวนี้เลยเขาก็จะมาเป็นแบบ dropper แบบนี้นะคะ เนื้อสัมผัสจะมีความหนืดกว่านิดนึงสำหรับเราเองนะคะ เราชอบใช้ตัวนี้ตามตัว Water Essence เมื่อกี้ใน Night Routine ของเรานะคะ เรารู้สึกว่าตัวนี้ให้ความชุ่มชื้นดีมากๆ แล้วเราก็สามารถละเลงหน้าเราได้เลย โดยที่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชุ่มชื้นเกินไประหว่างวันเนาะช่วงกลางวันเราก็จะทา Water Essence ตามด้วยกันแดด แต่ว่าถ้าเป็น Night Routine นะคะ เราก็จะตามด้วยแอมพูอันนี้เลยเพื่อเสริมความชุ่มชื้นเนาะเรานอนห้องแอร์ก็บางทีมันก็จะทำให้ผิวแห้งได้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เราตามด้วยตัวนี้มันก็จะทำให้ผิวแบบ อิ่มฟูนะคะ ถ้าพูดถึงเรื่องส่วนผสมนะคะลายนี้เขาก็จะมี viniferin นะคะ ที่เป็นสาร active ใน Product Line แรกของ Vegetology นะคะ ซึ่งเขาจะช่วยเรื่องความกระจ่างใส ลดจุดด่างดำฝ้ากระแถมยังช่วยเรื่อง anti aging ด้วยค่ะ คนที่ผิวบอบบางแพ้ง่ายแบบเราก็ใช้ได้นะคะ เพราะเขาอ่อนโยนต่อผิวมากๆเลยค่ะ ส่วนวันไหนนะที่ต้องการความผ่อนคลายเป็นแบบพิเศษนะคะ เราก็จะจัดไปเลยนะคะ ด้วยการมาสหน้า เพราะว่าช่วงปีนี้พยายามมาสหน้าให้เป็น routine มากขึ้นคืออย่างน้อยอาทิตย์ละ1ครั้งนะคะ ถ้าเกิดมาสเกาหลีเราหมดอะเราก็จะหาซื้อตามแบบทั่วไป เรารู้สึกว่ามาสที่ไม่ใช่มาสแบรนด์เกาหลีบางทีอะเรารู้สึกว่าไม่ค่อยประทับใจกับคุณภาพ แต่ว่าของ Vegetology จะบอกว่าตัวแผ่นมาสคือชุ่มมากแล้วก็หนานุ่มนะทำให้แบบประสบการณ์การมาสหน้าการผ่อนคลายคือมัน romanticize ได้ง่ายมากขึ้นมาสตัวเดียวนะคะทำให้เรารู้สึกว่าแบบผิวชุ่มชื้น แล้วก็กลิ่นเขาไม่แรงอะเราชอบตรงที่เรารู้สึกว่าผิวเรามันจะไม่ระคายเคืองเพราะว่าบางทีอะการที่ต้องถ่ายงานเยอะๆ ต้องแต่งหน้าทำให้เราต้องแบบ double cleanse ทุกวันอยู่แล้วนะคะ การที่แบบเราจะใช้ผลิตภัณฑ์อะไรที่บางทีมันอาจจะแรงๆนิดนึงอะผิวเราจะระคายเคืองง่ายมากๆเลยนะคะ ซึ่งกับลายนี้ไม่เป็นเลยนะคะสำหรับใครที่สนใจสกินแคร์จาก Vegetology นะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ Mixture Matter นะคะ เขาเป็นแบบ one stop shop นะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ well-being ต่างๆ ทั้ง skin care personal care supplement home living แล้วก็ pantry supply นะคะ สามารถไปดูได้เลยนะคะ ใครสนใจเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะใน description box ด้านล่างค่ะ อย่าลืมไปดูกันค่ะ ข้อที่ 3 นะคะ อันนี้สำคัญและนำไปปรับใช้ได้เลยนะคะ กับการทำ Pinterest board ค่ะ จริงๆนะคะ เรามีทำ vision board ไว้อยู่แล้วแหละสำหรับชีวิตภาพเราโดยรวมนะคะ ใครที่ยังไม่เคยดูคลิป vision board นะคะ สามารถดูได้ตามลิงก์นี้นะคะ คือทำไว้แล้ว ในการ romanticize ชีวิตของเรานะคะ เราไม่ต้องนึกถึงเป้าหมายเลย การ romanticize ชีวิตด้วย Pinterest board เนี่ย เป็นการแค่สร้างภาพ สร้างภาพจำสร้างภาพที่เราอยากให้เป็นแค่ pin มันไว้ใน Pinterest board ของเรานะคะ อะไรที่เรารู้สึกว่าเป็นกิจกรรมที่เราทำประจำวัน แล้วรู้สึกว่ามันยากจังเลยในการ romanticize คือฉันนึกภาพไม่ออกเลยว่าฉันจะ romanticize สิ่งนี้ได้ยังไงนะ เราพิมพ์เข้าไปนะคะ แล้วเราก็จะเห็นภาพที่แบบอ๋อ การทำงานมันก็สามารถ romanticize ได้แบบนี้นี่นา การออกกำลังกายก็สามารถ romanticize แบบนี้ได้นี่นา ยกตัวอย่างนะ การออกกำลังกาย การกิน healthy อยากจะหุ่นดี แต่รู้สึกว่ามันยากและมันไม่อยากจะทำเอาซะเลย ลอง Google เข้าไปแบบ exercise ว่า fit girl routine อะไรประมาณนี้ เราก็จะเห็นภาพของ Pinterest girl ที่เขาช่างใช้ชีวิตได้แบบ fit girl มากๆ การแต่งตัวสวยไปออกกำลังกาย gym selfie หรือว่าการถือขวดน้ำที่แบบเอ้ยฉันกินน้ำ2 ลิตรต่อวัน เราจะได้ไอเดียเยอะมากมายเลยในการ romanticize กิจวัตรประจำวันที่เรารู้สึกว่ามันยากและฉันไม่รู้ว่าจะ romanticize มันยังไงนะคะ หรือแม้แต่ว่าช่วงที่กำลังจะสอบปลายภาค พิมพ์เข้าไปว่าแบบ study routine จะขึ้นมาแหละว่าเฮ้ยเราสามารถ set up บรรยากาศโต๊ะของเราในการอ่านหนังสือให้มันแบบดีขึ้นบรรยากาศน่าอ่านได้ยังไงบ้าง มันจะทำให้เราสามารถ joy กับกิจกรรมนั้นที่เรารู้สึกว่ามันยากได้มากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ไม่เคยลองนะคะ แนะนำมากๆแล้วว่ามันขึ้นอยู่กับ keyword ที่เราใส่เข้าไปแหละ เราจะสามารถจำลองตัวเองเป็น Pinterest girl ในฝันนะคะทำทุกอย่างให้มัน joy ได้มากขึ้น มีความสุขกับกิจวัตรที่เราทำทุกๆวันได้มากขึ้นค่ะ ข้อที่ 4 นะคะก็คือการใช้ชีวิตช้าๆแบบ slow life มากขึ้นค่ะ การใช้ชีวิตแบบ slow life ไม่ใช่การไม่ทำอะไรเลย แต่ว่ามันคือการใช้ชีวิตให้ช้าลง แต่ว่าด้วยความตั้งใจที่มากขึ้นนะคะคำว่าตั้งใจใช้ชีวิตมันคืออะไร คือจริงๆ มันคือการให้เวลากับ moment แต่ละ moment อยู่กับปัจจุบัน หลายคนตอนนี้เวลาเราออกไปไหนเราทำอะไร มือเราจะติดอยู่กับมือถือตลอดเวลาทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยพอมันสั่นเราต้องดูไถมือถืออยู่ตลอดเวลาหรือจะต้องแบบกดปุ่มดูหน้าจออยู่ตลอดเวลาว่ามันมี noti อะไรขึ้นมาไหม มันทำให้เราไม่ได้อยู่กับปัจจุบันเลยนะคะ ฉะนั้นใครที่อยากจะ romanticize ชีวิตมากขึ้นนะ ลองใช้ชีวิตให้ช้ามากขึ้นนะคะ แล้วก็ลดเวลาที่จะใช้หน้าจอมือถือหน้าจอคอมให้น้อยลงนะคะเราว่ามันจะช่วยให้เราดึงเรากลับมากับอยู่กับปัจจุบันได้ดีมากขึ้นเลยนะ ก็สำหรับใครที่ไม่เคยทำนะ เราว่าช่วงแรกมันจะเป็นอะไรที่ยากมากๆ เพราะสำหรับเราในช่วงที่เรารับงานเองหรือว่าเราติดมือถือมากๆเนี่ยมันก็ยากเหมือนกันนะคะ แต่ว่าเราก็ต้องพยายามดึงตัวเองออกมาจุดนั้นให้ได้เนาะ การที่เราจะออกไปเจอเพื่อนหรือจะออกไปเจอใคร แล้วก็เราติดอยู่กับมือถือตัวเองตลอดเวลา มันคือการไม่ให้เกียรติคนที่เราอยู่ด้วยเหมือนกันเนาะ ลดการใช้หน้าจอแล้วก็พยายามอยู่คนตรงหน้าอยู่กับสิ่งตรงหน้าให้ได้มากที่สุดนะคะ อยู่กับปัจจุบันเรานั่งนิ่งๆ แบบที่ไม่ต้องจับมือถือบ้างก็ได้ ไม่ต้องทำอะไรบ้างก็ได้บางที แค่นั่งอยู่ในคาเฟ่กินข้าวมองคนนู้นคนนี้สัมผัสบรรยากาศตั้งใจฟังเพลง การที่ใช้ชีวิตให้ช้า มันทำให้เรา appreciate สิ่งรอบข้างรอบตัวเรามากขึ้น เราสามารถแบบมีประสบการณ์พิเศษได้เพียงแค่ในวันธรรมดาปกติของเราค่ะ ข้อ 5 นะคะก็คือการบันทึกความทรงจำของเราเองค่ะ จริงๆ อันนี้เราว่าเป็นอะไรที่หลาย ๆ คนทำในรูปแบบดิจิตอลกันจนเคยชิน การที่แค่ลงรูปใน Instagram ใน Facebook มันอาจจะมีความแตกต่างเหมือนกันนะสำหรับเราเราเป็นคนที่ชอบเขียนมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเป็นคนที่เขียนไดอารี่ตั้งแต่ 10 กว่าขวบแล้ว ฉะนั้นเนี่ยเรารู้เลยว่าการเก็บบันทึกความทรงจำด้วยการเขียนเนี่ยเป็นอะไรที่ powerful มาก ๆ เลย เพราะว่าสมองเราเนี่ยจำได้เยอะจำได้ทุกอย่าง แต่ว่าถ้าเกิดใครที่มีไดอารี่นะคะ ลองกลับไปดูไดอารี่เก่าๆของตัวเองอะคืออ่านไม่ถึง 10 หน้าจะเจออะไรที่แบบว้าว ฉันลืมไปแล้วว่าฉันเคยทำสิ่งนี้เนาะเราว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษมากๆเลยเพราะว่าบางทีเราก่อนที่เราจะอ่านเนี่ยเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเปลี่ยนไปมากแต่ถ้าเกิดเรากลับไปอ่านจริงๆเราจะรู้เลยว่าฉันคนนั้นกับฉันคนนี้มันเหมือนคนละคนกันเลยบางทีเรารู้สึกเหมือนเรามองน้องสาวตัวเองอยู่การ journal นอกจากที่ว่ามันจะทำให้เวลาดูช้าลงแล้วในช่วงเวลาที่เราเขียนมันยังเป็นการบันทึกความทรงจำที่เราสามารถกลับไป revisit หรือว่ากลับไปทบทวนได้อยู่เรื่อยๆเป็นอะไรที่พิเศษมากๆแล้วก็สำหรับใครที่แบบชอบถ่ายรูปถ่ายวิดีโออะลองเอามาตัดต่อดูลองเอามาแปะลงในสมุดดูหรือว่าลองปริ้นออกมาเก็บเป็นอัลบั้มดูนะคะเราว่ามันให้ประสบการณ์ที่แตกต่างจากการแค่แบบกลับไปดูรูปใน Instagram หรือว่ากลับไปดูรูปใน Facebook เฉยๆนะสำหรับใครที่ยังไม่เคยทำอะไรแนวนี้แล้วว่ามันก็เป็นอะไรที่กุ๊กกิ๊กดีดูย้อนยุคย้อนวัยอยู่เหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าเราตั้งใจทำแล้วว่ามันจะรู้สึกพิเศษเนาะการที่เรารู้สึกว่าแบบเฮ้ย moment นี้น่ารักเราจะหยิบขึ้นมา capture อะไรเงี้ยจริงอะไรที่ทำแล้วดูย้อนวัยอะเราว่ามันเป็นอะไรที่ดู romanticize ได้ง่ายนะคะก็ใครที่มีประสบการณ์ในการแบบเขียนไดอารี่แล้วกลับไปอ่านมี moment น่ารักน่ารักอะไรนะคะอยากให้มาแชร์กันในคอมเมนต์นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ5 trick ในการ romanticize ชีวิตนะคะคลิปนี้หวังว่าทุกคนจะได้ trick ที่นำไปปรับใช้ได้มากขึ้นแล้วก็สามารถทำให้ชีวิตตัวเองรู้สึกว่ามีความหมายมากขึ้นมีความสุขกับการทำกิจวัตรประจำวันมากขึ้นนะคะใครที่มีวิธีอื่นในการ romanticize ชีวิตของตัวเองอยู่นะคะก็ฝากคอมเมนต์บอกกันไว้ด้านล่างด้วยเลยนะคะเผื่อเราจะได้นำไปใช้บ้างนะคะยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe ให้ช่องเรานะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ